สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับข้าวโพดอายุได้ประมาณ สิบห้าวันนะครับ ปลูกวันที่ สิบวันที่เจ็ดนะครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสองนะครับข้าวโพดได้อายุประมาณสิบห้าวันนะครับนี่ฉีดยาหนอนไปรอบหนึ่งนะครับ ถือว่าตายดีอยู่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยร่องรอยเก่าที่มันกัดนะครับ อันนี้ต้องซ้ำอีกรอบหนึ่งครับประมาณสักสองรอบสามรอบครับ มันไม่ตายหมดหรอกครับหนอนมันต้องฉีดซ้ำจนกว่ามันจะโตครับ ก็จะเป็นรอบที่สองก็จะเป็นไอ ฉีดบำรุงด้วยนะครับก็เป็นปุ๋ยเกล็ด ยี่สูตรสามสิบยี่สิบสิบนะครับ เราจะไม่ใช้เราจะไม่ใช้แต่ยูเรียอย่างเดียวนะครับคือ จะเป็นปุ๋ยเกล็ดสูตรยี่สิบ สามสิบ สิบแล้วก็ จะเป็นพวกธาตุอาหารรองนะครับ พวกเหล็กพวกสังกะสีอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นแหละแล้วก็ จะอัดปุ๋ยพรุ่งนี้นะครับ นี่ก็พาเดินชมกันนะครับข้าวโพดหน้าหนาวเราอย่าไปให้น้ำเยอะครับผมเพราะมันจะเป็นใบม่วงนะครับ เนี่ยเห็นไหมของผมไม่เป็นนะครับวันนี้หน้าหนาวแท้ๆนะครับ ไม่มีนะครับอาการใบม่วงเห็นไหมครับ ถ้าตรงไหนที่มันอยู่ใกล้ท่อมากเห็นไหมครับ ทีนี้มันก็จะโดนน้ำเยอะเห็นไหมมันก็จะเป็นใบม่วงเห็นไหมครับ ใบม่วงต้นม่วงอย่างเงี้ยครับ นี่ผมปล่อยให้มันแห้งน้ำก่อนนะครับนี่เห็นไหม ตรงไหนที่มันอยู่ใกล้น้ำมากแล้วมันเจออากาศหนาวครับใบมันจะม่วงเห็นไหมครับ ใบม่วงเวลามันเป็นใบม่วงมันจะแคะนะครับแกนโตช้านะครับ ให้น้ำแต่พอดีครับผมหน้าหนาวอย่าไปให้น้ำเยอะ ช่วงแรกนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะที่มันอยู่ใกล้ ใกล้น้ำอ่ะใกล้ท่อเวลานี้ น้ำมันซึมลงมา มันก็โดนน้ำเยอะเห็นไหมครับมันจะเป็นใบม่วง ส่วนตรงเนี้ยที่ว่า ให้น้ำไม่ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นี่ครับปล่อยให้ดินมันแห้งบ้างอะไรบ้างมันไม่ตายหรอกครับนอกจากดินมันจะแห้งแข็งเป็นหินนะครับมันถึงจะตายข้าวโพด ยิ่งดินแห้งช่วงนี้ก็จะโตไว นี่แค่ สิบห้าวันนะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยอาการใบม่วงนะครับเป็นอย่างเงี้ย อาการใบม่วงสาเหตุหลักเกิดจากหน้าหนาวนะครับ รากไม่เดินแล้วก็มัน มันดูดอาหารไปกินแล้วมันเอามา แปรรูปไม่ได้ครับประมาณนั้นแหละ แล้วก็ขาดธาตุอาหารตัวกลางด้วยนะครับหน้าหนาวเห็นไหมครับ เห็นชัดๆนะครับ แต่ผมมันเป็นไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามีอยู่ชุดหนึ่งที่ว่าผม ทำแรกๆมาก่อนแล้วผมใส่น้ำเยอะเป็นใบม่วงหมดเลย วิธีแก้เราก็ฉีดปุ๋ยเกล็ดเสริมไปนะครับ เพื่อให้มันกินอาหารได้ทางใบนะครับ อันนี้ก็พามาอัปเดตดูแค่นี้แหละครับผมไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ก็ข้าวโพดได้อายุประมาณสิบห้าวันถือว่าโตตามเกณฑ์นะครับ อันนี้จะเป็นแปซิฟิกเจ็ดแปดเก้านะครับฝั่งนี้ นี่เจ็ดแปดเก้าเอ้ยอันนี้อันนี้สามสามเก้า แล้วก็ล็อกนี้จะเป็นเจ็ดแปดเก้าเรามาดู ว่าต้นลักษณะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ของสามสามเก้านะครับ ข้าวโพดอะถ้าแบนคือต้นใหญ่นะครับ ถ้าต้นแบนอย่างเงี้ย คือถ้าเรา ทำรุ่นใส่ปุ๋ยไปเนี่ยมันก็จะโตไวนะครับ ยิ่งถ้าต้นแบนต้นใหญ่ แต่ถ้าไหนต้นไหนต้นกลมดิ้ง เล็กๆคือต้นต้นไม่โต อันนี้จะเป็นเจ็ดแปดเก้านะ เจ็ดแปดเก้า ฝั่งนี้เป็นสามสามเก้า ทั้งนี้ทั้งนั้นพันธุ์มันขึ้นอยู่กับดินเราด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า พันธุ์นี้ทำไมที่อื่นปลูกงาม แต่ทำไมเรามาปลูกไม่งาม มันขึ้นอยู่กับดินเราด้วยครับผมเลือกพันธุ์นี้มันถูกกับดินนะครับ สายพันธุ์แต่ละพันธุ์มัน ก็ขึ้นอยู่กับดินแต่ละดินนะครับเขาวิจัยมาแล้วว่าพันธุ์นี้มันจะต้องใช้ดินแบบนี้ พันธุ์นี้ใช้ดินแบบนี้ นี่เห็นไหมมันก็ยังไม่ใช่ว่ามันจะตายหมดนะครับหนอน ให้ดูนะครับ ยังมีร่องรอยอยู่นะครับนี่คือซ้ำนะครับ ประมาณสักสองรอบสามรอบอ่ะ อย่างน้อยๆสองวันสามวันฉีดสองวันสามวันฉีดอะช่วงนี้ มันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกกันนะครับ ปัญหาหนอนเนี่ย ทำยังไงก็ไม่หมด ซึ่งเมื่อก่อนมันไม่เยอะขนาดนี้นะครับ มันไม่ระบาดขนาดนี้ แต่ทุกวันนี้มัน บางทีหนอนมันดื้อยาบ้างอะไรบ้าง เราเลยต้องผสมตัวยาสองอย่างนะครับ ผมจะใช้เป็นอีมาเมกตินกับ เป็น อาบานะครับ ผสมกันเพื่อไม่ให้หนอนมันดื้อยานะครับ บางทีหนอนมันดื้อยามันก็ไม่ตาย แต่นี่ของผมถือว่าตายดีนะครับ จะเห็นว่าผมฉีดไปแค่รอบเดียวเองนะครับ ต้นก็ตั้งขึ้นได้หมดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาซ้ำยาหนอนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะบวกยาคุมไข่หนอนเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยเกล็ดสูตร สามสิบ ยี่สิบ สิบ นะครับ ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็จะอัดสาย อัดปุ๋ยทางสายเลยนะครับ ก็จะเป็นยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ ผสมกับน้ำ เดี๋ยวมาดูวิธีกันครับ ผสมกับน้ำแล้วก็อัดเข้าไปทางท่อเลยนะครับ เราไม่ต้องเดินใส่มันมันเมื่อย ยูเรียมันละลายน้ำได้อยู่แล้ว เราก็อัดใส่ไปทางท่อเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยไปกับสายไปกับน้ำเลย มันก็ จะกินไวหน่อยนะครับ ไม่เปลืองด้วยนะครับ ใส่เรื่อยๆ แต่ ใส่น้อยๆ แต่ใส่บ่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าใส่เยอะยูเรียใส่เยอะไม่มีผลนะครับ ระเหยทิ้งหมด เปลืองอีกต่างหาก อ่า วันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละครับผม ขออนุญาตปิดคลิปนะครับ ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการ อัดปุ๋ยทางสายแล้วก็ ฉีดยาเสริมอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่า หลังจากฉีดยาใส่ปุ๋ยไปแล้วเนี่ย มันจะ โตไวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณลุงป้าน้าอาด้วยนะครับ ที่ยังอุตส่าห์กดเข้ามาดูนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ